สวัสดีครับนักลงทุนทุกท่านที่ได้เปิดพอร์ตเข้ามานะครับก็ session นี้นะครับเป็น session ของการใช้ระบบ V-Machine ในการเข้ามาช่วยในการแก้พอร์ตนะครับนะซึ่ง ep นี้นะครับเป็น episode ที่ 2 แล้วนะครับหลังจากที่เทปแรกได้ปล่อยออกไปในช่วงเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมานะครับนะแต่ว่าในเทปนั้นนะครับเราก็ยังไม่เห็นภาพของการแก้พอร์ตอยู่ดีครับเพราะว่าในเทปที่แล้วนะครับมันยังเป็นการเล่นเบื้องต้นแล้วก็ยังไม่มีการเล่นผิดเลยนะครับก็ในเมื่อมันไม่ได้เล่นผิดมันก็ไม่รู้จะแก้พอร์ตยังไงนะครับแต่ว่าในเทปนี้นะครับทุกคนมันจะมีบางช่วง session ครับที่เรานะครับนะ run profit อยู่ดีๆครับแล้ว profit บางส่วนของเราครับกลายมาเป็น loss นี่แหละครับซึ่งเราต้องเจอในชีวิตจริงแน่นอนในการเล่น TFEX นะครับก็คือเฮ้ยกำไรอยู่ดีๆแล้วกำไรกลายเป็น loss คำถามคือเราจะแก้ปัญหาไอ้ตัวนั้นยังไงนะครับนะไอ้ตัวนี้แหละครับ V-Machine นะครับจะสามารถทำให้นักลงทุนสามารถแก้พอร์ตได้อย่างรวดเร็ว โดยที่จริงๆนักลงทุนยังมีมุมคิดหรือ mindset ในการคิดแบบเดิมก็คืออยาก long กด long อยาก short กด short นะครับที่เหลือครับตัว V-Machine จะช่วยเราในการแก้พอร์ตเองโดยอัตโนมัตินะครับเดี๋ยวเรามาดูstep ในวันนี้แล้วก็มีการเอาพอร์ตมา compare before แล้วก็ after จะได้เห็นภาพกันชัดขึ้นว่าตรงเนี้ยเราจะต้องเจอแน่ๆตอนที่เราเล่นจริงๆนะครับแล้ว V-Machine มันช่วยเราในการแก้ไขตรงนั้นได้อย่างไร โดยที่เราไม่ต้องมานั่งคำนวณเปิด lot ทรง lot size เท่านั้นนะครับกด long กด short อย่างเดียว เดี๋ยวมาดูstep ของการแก้ปัญหาด้วย V-Machine กันครับผมอ่ะโอเคครับใครยังจำปุ่มหน้าจออะไรไม่ได้เนี่ย เดี๋ยวอาจารย์จะเปิดหน้าจอให้ดูอีกสักครั้งหนึ่งนะครับ อันนี้โทษทีนะครับนะก็ <coughs> อันนี้เป็นภาพของตัว V-Machine นะครับ V-Machine เนี่ยจะเป็นปุ่มกดนะครับ แค่ตรงนี้ครับ มีแค่ 8 ปุ่มนี่แหละครับเนี่ยคือ V-Machine มีแค่นี้นะครับนะแล้วก็ในปุ่มพวกนี้นะครับในคราวที่แล้วเนี่ยเราพูดบางปุ่มไปแล้วบ้างนะคำถามคือหลายคนเฮ้ยอาจารย์เราจะแก้พอร์ตเรากดปุ่มไหนครับคำตอบคือจริงๆแล้วเนี่ยในปุ่มพวกนี้ครับมีฟังก์ชันของการแก้พอร์ตครับแฝงหรือว่าฝังเข้าไปในปุ่มนี้อยู่แล้วนะครับนะ มันจะมีแค่บางปุ่มเท่านั้นที่ไม่มีครับเราเห็นภาพชัดๆปุ่มที่ไม่มีการแก้พอร์ตเลยพวกอะไรก็พวกปิด position ไงครับปิดฝั่ง long ทั้งหมด ปิดฝั่ง short ทั้งหมด ปิดหมดทั้งหมด ปิดล้างพอร์ตอะไรพวกนี้ add double ก็คือการเพิ่ม lot size เข้าไป พวกนี้ครับอ๋อจริงๆ add double ก็มีครับ จริงๆ มีการ add double มีการแฝงในการปุ่มมีการแฝงการแก้พอร์ตเข้าไปนิดหนึ่งเพราะมันจะต้องรู้ว่าจะต้องเพิ่มข้างไหนนะครับนะในการเล่น 2 ข้างเนี่ยนะครับงั้น add double ก็มีเหมือนกัน ปุ่มจริง ๆ ที่ไม่มีเลยนะครับนะตระกูลที่เป็นสีเทาเนี่ยไม่มีการแฝงเรื่องการแก้พอร์ตเข้าไปเลยนะครับนะ งั้นไม่ว่าคุณจะกด entry long entry short อะไรพวกนี้ครับระบบจะเช็คก่อนเลยครับว่าสถานะของพอร์ตคุณเป็นยังไงครับ ตอนนี้กำไรหรือขาดทุนครับ มันจะมีการเปิดปิดอัตโนมัติฝั่งไหนบ้าง แล้วก็เปิดฝั่งไหนบ้างนะครับ take profit ก็เหมือนกันนะครับนะเนี่ย spread ก็เหมือนกันทุกปุ่มในนี้ที่เป็นสีๆนะครับแฝงฟังก์ชันของการแก้พอร์ตไปทั้งหมดงั้นในการกดแต่ละครั้งครับไม่ต้องคิดอะไรเลยนะครับอยาก long กด long ที่ผมบอกอยาก short กด short อยาก take profit กดปุ่มนี้ครับอยากเพิ่มของกดปุ่มนี้นะครับอยากล็อก spread ออกมาข้างนอกก่อนหรือในมุมของการเล่น 2 ข้างกด spread ก็คือการ stop loss ได้เหมือนกันนะครับหรือการ take profit ได้เหมือนกัน คือการออกจากเกมมาเนี่ยคุณ คุณจะออกแบบ loss หรือออกแบบกำไรเนี่ยสุดแท้แล้วแต่กดปุ่มนี้ปุ่มเดียวนะครับเดี๋ยวระบบจะจัดการให้เองว่าตอนนี้คุณอยู่ในสถานะที่ได้เปรียบหรือเสียเปรียบแล้วต้องเปิดข้างไหนออกมายังไง ยังไม่เห็นภาพหรอกครับเพราะว่าเรายังไม่เจอเคสอย่างนั้น แต่ว่าเราจะไล่เคสไล่ sequence ไล่ sequence ให้คุณดูไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยทุกวันนะครับนะเราจะพอเห็นภาพได้อ่ะคราวนี้ครับทุกคนครับ episode ที่ 1 ใครยังไม่ดูนะครับเดี๋ยวย้อนกลับไปดูก่อนเดี๋ยวอาจารย์จะขึ้นลิงก์ด้านบนตรงนี้ให้นะครับย้อนกลับไปดูคุณจะเห็น 4 กลยุทธ์หลักนะครับที่เราให้เจ้าหน้าที่เรา 4 คนนะครับเป็นคนเล่นนะครับนะซึ่งจริงๆแล้วตอนนี้เล่นแค่ 3 คน ถ้าใครดูเทปที่แล้วจะรู้ว่าทำไมถึงเล่นได้3คน และคนที่ไม่ได้เล่นนั่นคือใครนะครับนะก็คือผมเองนั่นแหละนะครับนะเดี๋ยวเรามาดูว่าทำไม หน้าตาของ 4 กลยุทธ์เป็นแบบนี้นะครับเดี๋ยวเรามาทบทวนอีกสักนิดหนึ่งแล้วกันนะครับ อันดับแรกนะครับนะคนที่เล่นนะครับนะคนที่1นะครับนาย A นะครับเล่นตาม กลยุทธ์ของฟิโบนัชชีนะครับนะหลักการของฟิโบคืออะไรครับเบรกกรอบด้านไหนนะครับนะเลือกเล่นด้านนั้นนะครับนะเบรกขึ้นเล่นฝั่งขึ้นเบรกลงเล่นฝั่งลงนะครับนะในช่วงนี้เรียกว่ากรอบ sideway นะครับไม่มีการเบรกอะไรทั้งสิ้นก็อยู่ในกรอบนี้ไปเรื่อยๆนะครับนะคราวนี้ กลยุทธ์นี้นะครับนะถ้ามันเบรกขึ้นแล้วก็โฮไปเรื่อยนะมันก็ยังมีความต่อเนื่อง ถ้าวันพรุ่งนี้เบรกอีกเบรกขึ้นอีกก็เป็นเทรนด์ไปเรื่อยนะครับถ้ามันเบรกขึ้นบ้างอีกวันเบรกลงบ้างก็จะไม่มีเทรนด์ไอ้ดูที่เราจะแก้พอร์ตสถานการณ์แบบนี้ยังไง อันนี้คือคนที่ 1 ส่วนที่2ครับเล่นตามตัว MM ของ volume ของเจ้ามือนะครับเจ้ามืออยู่ฝั่งไหนเล่นฝั่งนั้นครับเจ้ามืออยู่ฝั่ง short นะครับเล่น short เจ้ามืออยู่ฝั่ง long เล่นฝั่ง long ประมาณนี้นะครับแต่ช่วงนี้อาจจะผันผวนนิดหนึ่งเพราะว่าเป็นช่วงเปลี่ยนซีรีส์นะครับมันจะมีการ roll over นะครับย้ายจาก H มา M ดังนั้นมันจะมีการขึ้นลงแปลกๆนะครับอันนี้ไม่ต้องตกใจนะครับจะเป็นช่วงประมาณสัก 5 วันสุดท้ายนะครับคนที่เรียน Type 2 กับผมมาจะรู้อยู่แล้วว่า 5 วันสุดท้ายก่อนปิดซีรีส์เนี่ย volume มันจะมีความผิดเพี้ยนเพราะมีการปิดข้างหนึ่งไปเปิดอีกข้างหนึ่งนะครับแต่ถ้าเกิดเข้าสู่สถานะปกติ หรือสภาพของปกติเนี่ยนะครับมันก็จะมีปัญหาอะไร อันนี้ก็คือเข้าสู่ปกติแล้ว อันนี้คือ Type 2นะครับ Type 2 plus ซึ่ง ผมแจ้งเอาไว้แล้วว่าตัว Type 2 Plus ยังไม่เปิดตัวนะครับ เพราะว่าโปรแกรมเมอร์ของเรานะครับหนีหายไปแล้วคนหนึ่งนะครับนะยังตามตัวไม่เจอนะครับนะทำให้ผมเอาตัวนี้ขึ้นมาให้ทุกคนใช้งานไม่ได้นะครับ ก็ยังมีบั๊กอยู่นิดหน่อยในตรงที่เป็นสัญญาณ bull กับ bear ตรงนี้นะครับ แต่ว่าตัวอื่นได้หมดแล้วนะครับนะอันนี้เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับส่วน Type 4 ทุกคนคุ้นเคยอยู่แล้วนะครับนะตามระบบมือนะครับ ส่วนอีกคนหนึ่งเล่นสวนเลยครับ ไอกลยุทธ์3เนี่ยนะครับถ้ามัน long นะครับไอตัวเนี้ยกลยุทธ์4 short ถ้าไอ้นี่ short ไอ้นี่ long นะครับสลับเลยนะครับคนที่ชอบเล่นสวนนะครับนะที่แบบสวนมือมือขึ้นแทงลงมือลงแล้วแทงขึ้นเลยนะครับนะแต่ว่า กลยุทธ์อื่นๆไม่มีการ stop loss ครับเพราะว่าเราต้องการจะแก้พอร์ตให้คุณดูนะครับงั้นเราจะไม่ stop loss เลยเราดูว่าระบบจะแก้พอร์ตให้คุณยังไงได้บ้างนะครับนะส่วนกลยุทธ์ที่ 4 ผมแนะนำ stop loss ครับเพราะว่า ด้วยความที่ type 3ของผมเนี่ยเป็น reversal ผสมเทรนด์นะครับถ้าเกิดสมมุติเทรนด์มันเกิดแล้วคุณไม่ stop loss เนี่ยคุณก็อาจจะอ้วกได้นะครับโดย Stop loss คุณก็คือ 5 จุดนั่นแหละ ก็คือพูดง่ายๆคือคุณกำลังมีอัตราส่วน winning ที่ 1 ต่อ 1 นะครับ take แรกคุณที่ 5 จุดนะครับแล้ว stop loss คุณคือ 5 จุดเหมือนกันนะครับนะงั้นก็ 1 ต่อ 1 อัตราส่วนนะครับคนที่เป็นกลยุทธ์4จะชนะได้ก็ต่อเมื่ออะไรครับ ระบบผมเนี่ยมีดอดาวเกิน 5 จุดนะครับคุณก็จะเริ่ม happy หรือ 2 ระบบผมเนี่ย type 4เนี่ยผิด คุณก็จะเริ่ม happy เหมือนกันนะครับเพราะว่าคุณเล่นสวนมาถูกไหมครับอันนี้คือประมาณนี้ อันนี้คือกลยุทธ์ของ type 4นะครับนะโอเคเดี๋ยวมาดูครับว่าคนเล่นตามระบบ 1 2 3 อันนี้ยังไม่มีนะครับนะ มีแค่ตรงนี้ 2 คนนี้ แล้วก็ไอ้คนเล่นสวนมือเนี่ยตอนนี้อาการเป็นยังไงแล้ว V-Machine ของเราช่วยคุณแก้พอร์ตยังไงได้บ้างตอนนี้คุณเล่นผิดครับผมอ่ะมาลองดูกันเลยครับ เรามา อัดกันที่กราฟก่อนนะครับนะตอนเบื้องต้นก่อนนะครับ อันนี้เป็น ภาพ before กับ after นะครับของ 3 กลยุทธ์นะครับ ไม่มีคนไหนครับ ไม่มีคนเล่นตาม MM volume ไม่มีคนนี้ นะครับ ไม่มีคนนี้ ไม่มีคนเล่นในคนนี้นะครับนะแต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวจะพยายามหาคนมาเล่นตรงนี้ให้นะครับ อันนี้ไม่ยาก อันนี้ก็เล่นง่ายนะครับนะ ส่วนตัวนี้นะครับนะทั้งหมดเนี่ยมีหมดนะครับเนี่ยกลยุทธ์ 1 3 แล้วก็4เนี่ยมีหมดโอเคครับ 1 3 4 ผลตอบแทนเป็นประมาณนี้ครับ แล้วเขาผิดแล้วเขาพลาดตรงไหนบ้าง แล้ว V-Machine ช่วยคุณแก้พอร์ตตรงไหนบ้างนะครับเริ่มต้นที่คนแรกก่อนครับ คนที่1ครับเล่นตามกลยุทธ์ของ Fibo ครับ Fibo break ข้างไหนเล่นข้างนั้นครับนะคราวนี้เรามาดูกราฟก่อนว่าในวันจันทร์ที่ผ่านมานะครับ Fibo break ข้างไหนครับเราไปดูซินี่ครับนี่คือภาพที่เกิดขึ้นในวันจันทร์ที่ผ่านมานะครับ แท็บเหลืองๆตรงนี้นะครับคือแท็บสิ้นวันของแต่ละวันนะครับแล้วก็ตรงนี้คือกรอบ Fibo ที่ให้ไว้ช่วงเช้านะครับทุกคนจะได้รับข้อความตรงนี้หมดเป็นกรอบนี้นะครับเราก็ไม่รู้หรอกว่าจะเบรกข้างไหนเพราะเราให้ตั้งแต่ตอนแท่งเหลืองนี้นะครับถ้าอยู่สภาพ sideway ไม่ต้องทำอะไรนะครับตอนนี้มีการ break down ลงมาตรงนี้ หลักการของการ break down ของกรอบ Fibo เรา expect ที่กรอบล่างตรงนี้นะครับนะคราวนี้ คนนี้ได้ action แน่นะครับนะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นณตรงนี้สังเกตดูน่าจะประมาณสัก 10โมง10โมงประมาณ 10โมงใช่ไหมครับนะแท่ง 10โมงอ่ะนะครับอ่ะมาดูสิครับว่าตอนแท่ง 10โมงนะครับนะสังเกตว่าคนเล่นตาม type 2 plus นี่ short มาตั้งแต่แท่งนี้ครับเนี่ย เจ้ามือครับ short มาแต่แท่งนี้ครับนะคุณยังไปฝืนเล่น long อีกเหรอครับตรงนี้นะอันนี้ที่ผมบอกว่ามันเริ่มเพี้ยนๆตอน roll over ใช่ไหมครับแต่ที่ผ่านมามันจะ step มันจะโอเคครับเนี่ยครับเจ้ามืออยู่ฝั่ง short นะครับเนี่ยเจ้ามืออยู่ฝั่ง short นะครับฝั่ง short ได้เปรียบเจ้ามืออยู่ฝั่ง long ฝั่ง long ได้เปรียบนะครับอันนี้ตรงนี้นะครับที่มันเริ่มมีการ roll over สัญญานะครับนะมันจะมีการความบ้าคลั่งตลาดอยู่ช่วงหนึ่งนะครับนะแล้วนั้นก็กลับมาสู่สภาวะปกติแล้วนะครับอันนี้ก็คือเหตุการณ์ปกติแล้วงั้นเจ้ามือเนี่ยมักจะต้องมีการทำให้ตัวเองได้กำไรก่อนไม่ว่าจะมากจะน้อยนะสังเกตไหมครับขึ้นชนด้านบนอย่างเงี้ยนะครับนะ long ตรงเนี้ยคือสุดท้ายมันก็ต้องเอาให้ตัวเองออกของให้ได้ก่อนนะครับจะออกมากออกน้อยก็ต้องออกให้ได้ในสไตล์เจ้ามือบ้านเราจะไม่ยอมขาดทุนนะครับนะ long มาแล้วก็เนี่ยนะครับแต่ถ้าเขาเอาไม่ถึง 5 จุดคำถามคือคุณทำอะไรได้ไหมผมก็ทำอะไรไม่ได้ครับสักพักหนึ่งครับพอคุณ long ตรงนี้มาตรงนี้คุณไม่ได้ take profit หรอกเพราะว่ามันไม่ถึง 5 จุดถูกไหมแล้วสักพักหนึ่งมัน short คุณรู้แล้วอ้าวเจ้ามือมันขายแล้วเจ้ามือเอาแค่นี้นะครับคุณทำอะไรได้ล่ะเขาเอาแค่นี้นะครับนะคุณก็ต้องตามครับนะอันนี้คือหลักการเล่นตามเจ้ามือเจ้ามืออยู่ฝั่งไหนเล่นฝั่งนั้น อันนี้ง่ายนะครับนะก็แต่ว่ายังไม่มีใครเล่นแผนนี้นะครับนะคราวนี้เอาเล่นแผนยากก่อนนะครับนะแผนยากก็นี่ครับนี่ short ลงมาปังนะครับเอาไปดูครับ คนเล่น ด้วยระบบ type 1นะครับไม่ใช่คนเล่นตามระบบ Fibonacci นะครับผลตอบแทนเขาเป็นอย่างไรครับอันนี้ก่อนหน้านั้น คุณจำได้ใช่ไหมครับ อันนี้คือ before อันนี้คือ after นะครับ account เดียวกันเห็นไหมครับนี่ account เดียวกันนะครับนะ110 110นะครับ before เนี่ยอันนี้คือฝั่งปิดปิดคราวที่แล้วเนี่ยคุณได้กำไรมาประมาณนี้นะครับนะพันกว่าบาท สังเกตว่าค่าคอมสูงนะครับผมพยายามเซตค่าคอมสูงๆไว้นะผมให้เหตุผลไว้ในคราวที่แล้วแล้วนะครับว่า Account Demo ไม่มี slippage นะครับ slippage ก็คือเวลาที่คุณจะ long short คุณอาจจะไม่ได้ราคานั้นนะอาจจะมีราคาไหลไปบ้างนะครับนั้นคุณไม่ได้ราคานั้นเป๊ะๆผมก็เลย set slippage เอาไว้ประมาณสัก 0.6 จุด เพื่อให้คุณรู้ว่าชีวิตจริงคุณอาจจะไม่ได้ราคาที่คุณอยากจะได้นะครับนั้นค่าคอมนี่มันจะแพงเวอร์ไว้ก่อนนะครับงั้นก็อันนี้เรารวมค่าคอมแพงเวอร์ไว้แล้วนะครับเพื่อรู้ว่ามันยังคงทำกำไรได้อยู่นะครับงั้นรอบที่แล้วเนี่ยไอ้นาย A เนี่ยไอ้คนเนี้ยนะครับก็ปิดไปแล้วเนี่ยเปิดค้างไว้เนี่ยยังเหลือค้างไว้อีก4 con นะครับนะค้างไว้ฝั่ง long 4 con คำถามคืออย่างนี้ครับไอ้นาย A เนี่ยไม่มี short lock profit เขาว่าไม่มีการล็อก profit แปลว่าอะไรครับเขากำไรอยู่ดีครับ <coughs> เขากำไรอยู่ดีครับแล้วเขาเจอสภาวะที่กำไรเป็นขาดทุนนะคุณต้องเจอนะ <coughs> สมมุติว่ามันกำไรไปแค่ 5 จุดอะแล้วคุณจะ expect หวังไป 10 จุดอะแต่ว่ามันไปไม่ถึงนะครับทุกคนพอไปไม่ถึงเสร็จปุ๊บเนี่ย มันเปลี่ยนจากกำไรตรงนั้นมาเป็นขาดทุน คุณต้องเจอชีวิตจริงคุณเจอนี้แน่งั้นนาย A ตรงนี้ครับ <coughs> เขาจะเริ่มขาดทุนไม้นี้แล้วครับคำถามคือเขาจะแก้พอร์ตไอ้ไม้ขาดทุนของเขายังไงครับคำตอบคือด้านนี้มาดูครับ สังเกตว่าตลาดมันมีการ short ลงมาประมาณสัก10 โมง สังเกตด้วยดีครับว่าคนนี้อันนี้เป็นฝั่ง อันนี้สังเกตนะครับ Open นี่คือยังเปิดอยู่นะครับ Close นี่คือจบไปแล้วนะครับ งั้นมาดูครับฝั่ง Open ที่เกิดขึ้นตรงนี้ครับ แล้วนี่คือสิ่งที่เขา take profit ออกไปในวันนั้น ก็เลยมีฝั่งปิดนะครับนะสิ่งเกิดขึ้นก็คือเขา take ไป 2 ที take 5 จุดกับ take 10 จุด เขาก็เลยมีสัญปิดตรงนี้ อันนี้คือการเปิดครับ สังเกตดูดีครับว่าเขาเปิดตอน 10โมงครึ่ง จริงๆไม่ใช่10โมงนะครับ สัญญาณ confirm short นะเกิดมาตอน 10โมงครึ่งดูตรงนี้ได้นะครับนะ คุณสังเกตได้ดีว่า <coughs> เขามีการออกล็อตออกไปอย่างรวดเร็วมากครับ เป็นหลัก nanosecond อ่ะคุณคิดภาพแล้วกัน กดปุ่มเดียว กดปุ่ม short ปุ่มเดียว อย่างที่ผมพูดได้ไหมครับ อยาก long กดปุ่ม long อยาก short กดปุ่ม short เขากดปุ่ม short ออกมาปุ๊บสังเกตนะครับว่าเนี่ยนาทีที่ 10โมงครึ่งจุด05เนี่ยเขาได้ออกล็อตเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นครับเขาได้ take profit 50%มาดูครับ การ take profit 50%เกิดขึ้นตอนนี้ครับ นี่เห็นเวลาไหมครับ 11.16 ตรงนี้ครับ 11.16 นะครับเนี่ยครั้งแรกเขา take ไป 50%คำถามคือคุณกดปุ่ม take profit 50%แค่ปุ่มเดียวอะ ระบบ V-Machine ของคุณนะครับ ไป action อย่างเงี้ยให้คุณ อย่างเงี้ย5-6บรรทัดอย่างเงี้ยคุณคำถามคือมนุษย์เราทำทันไหม ไม่มีทางครับ แล้วในการ action ตรงนั้นคุณได้กำไรครับ สังเกตไหมครับว่าหลงโจ้งตรงนี้นะครับ รวมค่าคอมแล้วยังไงก็กำไร ดูด้วยตาไงก็กำไรแน่นอนครับ คุณจะเอาตัวเลขมาบวกกันก็ได้นะ เอาค่านี้บวกกันนะครับเนี่ยมีลบตรงนี้ด้วยนะครับ แล้วก็มาบวกค่าคอมนี่อีก บวกค่า tax VAT 7% 7%อีกนะครับ รวมทุกอย่างครับ รวมเหมือนเล่นจริงเลยนะครับ รวม tax รวมอะไรด้วยนะครับนะ ก็ยังกำไรอยู่ดีครับ ก็พูดง่ายๆคือเขาเอากำไรเห็นไหมครับว่าในการแก้พอร์ตเกิดจากการเอากำไร ไปหักล้างฝั่งที่ขาดทุน คุณเห็นไหมครับว่าเขาติด long มาที่เปลี่ยนจากกำไรเป็นขาดทุนงั้นเขาเอากำไรที่เกิดขึ้นตรงนี้ครับ กำไรเกิดขึ้นเนี้ยไปหักฝั่งขาดทุนออกครับที่ผมพูดเสมอว่าเอาน้ำดีไปล้างน้ำเสียออกเห็นไหมครับว่าเขากำไร แล้วเขา take profit อีกรอบหนึ่งตอน 10 จุดครับ <coughs> สิ่งที่เกิดขึ้นคือตรงนี้ครับ 10 จุดเห็นไหมครับดูเวลานะ 12:21 นาทีที่จุด03คุณคิดภาพดูนะครับ กดปุ่มเดียวนะครับ action ให้เรา4บรรทัดปังปังปัง มนุษย์ทำไม่ทันแน่นอนครับนี่คือสิ่งที่ระบบมันทำให้คุณนะครับทำให้คุณเห็นภาพไหมครับว่า คุณได้กำไรตรงนี้มาอีกพูดง่ายๆคือเหมาหลงโจ้งในวันศุกร์เอ้ยในวันจันทร์ที่ผ่านมาเนี่ยคุณกด 2 ครั้งอะ take profit 1 take profit 2 5.10 จุดเนี่ยคุณสามารถทำกำไรได้ 5,000 กว่าบาทนะครับนะโดยการเอาความเสี่ยงที่คุณบอกนะเวลาเล่นนะครับคุณ mark ความเสี่ยงไว้ว่าคุณตั้งใจจะเสี่ยงไม่เกินกี่เปอร์เซ็นต์ของพอร์ตอันนี้สำคัญนะถ้าคุณเล่นต้องการจะให้ผลตอบแทนเติบโตระยะยาวนะครับนะก็พยายามเสี่ยงน้อยๆอันนี้คือเสี่ยงแค่ 1% ของพอร์ตพูดง่ายๆคือ ถ้าคุณมีล้านหนึ่งอ่ะ ถ้าคุณมีล้านหนึ่งอ่ะคุณตั้งใจจะแต่ละครั้งที่คุณเล่นอ่ะคุณน่าจะยอมเสียหายได้ไม่เกิน10,000เดียวอ่ะนึกออกไหมครับงั้นก็ในเมื่อคุณเอา 10,000 บาทมาเสี่ยงนะครับผลตอบแทนที่คุณได้ก็คือประมาณสัก 5,000 ตรงนี้ก่อนนะครับนะอันนี้ได้มาแล้วเป็นการแก้พอร์ตได้ด้วยนะครับแล้วก็สังเกตดูนะครับว่าคนเนี้ย เขาก็ยังค้าง position อยู่ณตอนนี้นะครับอยู่ตามนี้แล้วก็กำไรประมาณ300กว่าบาทนะครับแต่ว่าถ้ารวมค่าคอมมหาโหดรวมค่า slippage มหาโหดก็คือเป็นขาดทุน600นิดๆนะครับรวมทั้งหมดที่เกิดขึ้นในการเทรดมา 3-4 วันตั้งแต่ 1 เมษายนเนี่ย จากเงิน 1 ล้านบาทนะครับเป็น1 ล้าน 3,000 กว่าบาทนะครับนะจากของเดิมที่เมื่อวานก่อนเป็นที่1ล้าน300ใช่ไหมครับ1ล้าน300อันนี้เป็น1ล้าน3,000แล้วนะครับนะอันนี้ก็ balance นะครับก็จะค่อยเติบโตขึ้น balance คือการปิดนะครับไม่ใช่ equity นะเงินที่แท้จริงของเราคือ equity นะครับแต่ balance คือตอนที่คุณปิด position ออกไปอ่ะนะครับมันก็จะมาใส่เป็น balance สังเกตด้วยดีนะครับว่าถ้ามันมีการยก low ยก high สูงขึ้นแสดงว่า balance คุณเนี่ยคุณพยายามจะเลี้ยงตัวคุณเองนะครับให้ผลตอบแทนดีขึ้นเรื่อยๆนะครับนะเราไม่อยากให้เห็น balance แบบโตแบบผันผวนนะไม่ใช่ขึ้นแรงลงแรงเราไม่อยากเห็นอย่างนั้นเราอยากเห็นก็ค่อยขึ้นค่อยลงก็ค่อยขึ้นลงแต่ยก low ยก high สูงขึ้นเรื่อยๆอย่างเงี้ยนะครับนะซึ่งในคนที่เขียน robot มานะครับในคนที่เล่นแบบพวก High Frequency Trading อะไรต่างๆ ก็ตามเนี่ยเขาก็พยายามประคองตัว Equity ตัว balance เนี่ยครับนะให้มันมี curve ของการวิ่งขึ้นวิ่งลงอย่างเงี้ยค่อยๆวิ่งขึ้นวิ่งลงนะครับนะไม่เน้นแบบพรวดลงพรวดอย่างนี้เขาไม่ชอบครับนะเพราะว่ามันจะทำให้พอร์ตเขาอาจจะเกิดการเสียหายได้ถ้าเกิดมีข้อผิดพลาดแต่ถ้าค่อยๆขึ้นค่อยๆลงอย่างนี้ครับค่อยๆประคองไปครับนะงั้นยิ่งตลาดเปิดมากเท่าไหร่เขาก็ยิ่งได้ผลตอบแทนที่ดีขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆนะครับไปดูอีกคนหนึ่งเล่นบ้างครับเล่นตามระบบมือครับนะอันนี้เล่นตามมือเป๊ะๆนะครับคนนี้ครับนะคุณจะพบว่าคนนี้จริงๆเขากำไรดีมาตลอดตั้งแต่คราวที่แล้วอยู่แล้วนะครับคุณจำได้ในเทปที่1นะครับนะก็สังเกตดูว่าเขายังค้าง position อยู่5 con เหมือนกันนะครับนะตอนแรกเขาก็กำไรนะครับไอ้5 con นั้นเห็นไหมครับเนี่ยกำไรตั้ง 2,500 เห็นไหมครับนะแล้วก็ equity เขาตอนนั้นอยู่ที่1,500,000 กว่าบาทในวันคนที่เล่นตามมือเป๊ะๆเลยมือสั่งขึ้นเล่นขึ้นมือสั่งลงเล่นลงนะครับ take profit ตามนั้นเลย 5.10 จุดเหมือนกัน สิ่งที่มือทำที่เกิดขึ้นมาในวันนี้ก็เหมือนกันครับ ระบบสั่ง short ทุกคนรู้อยู่แล้วว่าระบบมือสั่ง short นะครับนะแล้วเขาก็ short ตามระบบเลยนะครับพอ short ตามระบบเสร็จปุ๊บเนี่ยเขา short ตอน 10โมง13นาทีสังเกตนะครับว่าระบบมือเนี่ยมันไม่ใช่เป็นราคา close price มันเป็นราคา real time สั่ง short คือ short สั่ง short สั่ง long คือ long นะครับสังเกตว่าเขาระบบน่าจะ confirm short ประมาณสัก 10โมง13นาทีสังเกตดูให้ดีครับนะมีการ open short ออกไปแล้วก็ <coughs> เนี่ยใช้เวลาเร็วมากครับเป็น nanosecond นะครับก็ short เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับนะหลังจากนั้นครับ เขาก็ take profit 1 take profit 2ครับมาดูการ take 1 take 2บ้างครับตอน 11โมง16นาทีครับนี่11โมง16นาทีนี่เห็นไหมครับว่ากดปุ่มเดียวครับกด take profit ทีเดียวครับมัน action ปุ๊บปัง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 นะครับนะปิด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 นะครับนะเอากำไรนะครับเอาฝั่งกำไรไปหักล้างขาดทุนเอาน้ำดีไปล้างน้ำเสียออกครับนี่เห็นไหมครับนี่เหมาหลงจ้งกำไรครับอีกรอบมา take profit อีกทีหนึ่งครับตอนประมาณสักเที่ยง21นาทีเห็นไหมครับนี่โอ้เร็วมากครับเนี่ยกดปุ่มเดียวครับนี่เห็นไหมเนี่ยปุ่มเดียวปัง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  ก็ทำกำไรได้อีกครับชุดนี้ครับ คือแต่ละชุดที่ทำอะไรมาเนี่ยได้ตังค์ตลอดนะครับเห็นไหมครับชุดนี้เหมารวมกันก็กำไรนะครับนะชุดนี้เอาแค่ทีละชุดเนี่ยชุดนี้เหมารวมกันก็กำไร รวมกำไร2ชุดก็ต้องกำไรครับออกมาเป็นกำไรประมาณนี้ พอๆกับคนที่เป็นคนแรกเลยนะครับค่าคอมก็พอๆกันนะครับทำให้กำไรสุทธิที่เกิดขึ้นนะครับอยู่ที่ 3,000 กว่าบาทซึ่งมันถูกต้องอยู่แล้วเพราะว่า2คนนี้เล่นความเสี่ยงที่ระดับ 1% เท่ากันนะครับงั้นก็ไม่ได้เสี่ยงสูงนะครับนะเล่นน้อยคิดว่าเราเอาเงิน 10,000 บาทมาเล่น TFEX เนี่ยผลคิดว่าเรายอม loss ได้ประมาณ 10,000 บาทเนี่ยเอา 10,000 บาทมาเก็บกำไรได้เรื่อยๆยังไงนะครับนะคราวนี้มันก็ยัง run อยู่แหละนะครับตอนนี้เนี่ย ฝั่งที่เปิดค้างไว้ยังไม่ได้ปิดนะครับอยู่ข้างนี้นะครับนะสังเกตว่าก็กำไรอีกเหมือนกันนะครับนะก็เรียกว่าอย่างเงี้ยแก้พอร์ตได้สมบูรณ์แบบอันนี้ของจริงเลยนะครับทุกคนเห็นภาพเลยใช่ไหมครับว่าคำว่าแก้พอร์ตคืออะไร คุณไม่จำเป็นจะต้อง ทำให้ฝั่ง ขาดทุนเป็นกำไรฟังไว้นะครับหลักของการแก้พอร์ตคุณไม่จำเป็นต้องทำให้ฝั่งขาดทุนเป็นกำไรคุณแค่ทำกำไรให้มากกว่าขาดทุนก็พอโอเคไหมครับนี่คือการแก้พอร์ตได้แล้วในคนเล่น mindset แบบคนเล่นสองข้างฟังให้ดีนะครับชัดๆนะครับคุณไม่จำเป็นจะต้องทำฝั่งขาดทุนให้เป็นกำไร คุณแค่ทำกำไรให้มากกว่าขาดทุนก็พอนะครับเนี่ยอันนี้คือ concept หรือหัวใจหลักของคนเล่นสองข้างเลยนะครับนะซึ่ง คุณจะเข้าใจหลักการนี้ดีสังเกตไหมครับว่าคุณก็มีความ loss เกิดขึ้นคุณก็มีความ loss เกิดขึ้น loss เกิดขึ้นแต่คุณสามารถเหมาออกมาแล้วกำไรนี่คือใบเสร็จที่ส่งไปที่บ้านคุณนะครับนะ พ่อแม่คุณเห็นภรรยาคุณเห็นสามีคุณเห็นมันก็มีบวกลบลบสุดท้ายกำไรว่ะนะครับเขาก็ยังสบายใจนะครับนะอันนี้ก็กำไรครับนะบวกลบบ้างก็กำไรครับสุดท้ายจริงๆก็คือกำไรอันนี้ก็คือ equity หลักที่เกิดขึ้นมาของวันนี้ของคนที่เล่นตามระบบมือนะครับสังเกตด้วยดีนะครับว่าเห็นไหมสวยงามมากเลยนะครับนะ balance ค่อยเติบโตขึ้นนะครับนะไม่ทำ low ใหม่นะครับนะค่อยๆย่ำนะครับนี่ double bottom เลยนะครับเนี่ยโอ้โหเราค่อยสูงขึ้นอันนี้เป็น curve ที่ค่อนข้างสวยเลยนะครับนะอันนี้ก็คือคนที่เล่นแบบตามมือเป๊ะๆนะครับนะเอาต่อไปครับ มาดูคนที่เล่นแบบสวนมือบ้างครับ อันนี้ก็หนักหน่อยนะครับ เพราะว่าแน่นอนครับ ถ้าคนตามมือกำไรครับ คนสวนมือก็โอกาสกำไรก็จะน้อยครับ เพราะว่าคุณไปเล่นสวนเขาครับ เขา long คุณ short เขา short คุณ long นี่ถ้าไม่ stop loss นะครับ อ้วกเลยนะครับ ไหลเป็น 10 จุดๆอย่างนั้นนะครับ แล้วคุณไม่ stop ระหว่างทางนี่อ้วกจริงนะครับ นี่อุตส่าห์วางแผนให้แบบมีโอกาสจะเอาชนะด้วยนะครับ งั้นก็ระบบสวนมือก็อาจจะเจ็บหนักหน่อย รอบที่แล้วคุณก็เจ็บมาแล้วครั้งหนึ่งนะครับ ก็คือคุณเล่นไปแล้ว แล้วคุณก็โดน stop loss ในมุมของคนที่เล่นสวนเนี่ยนะครับ เวลาที่คุณ stop loss เนี่ยมันจะเกิดเรียกว่าการ spread นะครับเขาจะไม่ปิดไปทันที แต่เขาจะเปิดอีก position หนึ่งขวางเข้ามานะครับนะ ก็เพื่อเป็นการล็อก spread เก็บไว้นะครับ สังเกตไหมครับว่าคราวที่แล้วเนี่ยคุณมีการ buy เอาไว้ที่บริเวณตอน9โมงกว่าๆนะครับนะ แล้วหลังจากนั้น 11โมงกว่าคุณก็เจอเงื่อนไข stop loss แล้วนะครับ คุณก็ต้องมา short ค้างไว้อีก 8 con สังเกตด้วยนี่นะครับไอการ short 8 con คุณในกำไรนะ เพราะว่าอีกวันมันลงต่อเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมครับว่าการที่คุณเปิดหน้า short ออกมาเพื่อจะสวนเนี่ยครับดีกว่าปิด long เนี่ยครับเปิดไว้นะครับนะคุณก็ทำตรงนี้ออกมาได้ เดี๋ยวถ้าตลาดตีกลับขึ้นมาฟังนะครับเดี๋ยวถ้าตลาดตีกลับขึ้นมาคุณก็สามารถแก้พอร์ตฝั่ง long ได้ครับแต่ว่าตอนนี้ตลาดยังไม่ตีกลับขึ้นมานะมาดูสิครับว่า pattern ของคนนี้ทำอะไรบ้าง ต้องบอกว่าคนนี้ค่อนข้างซับซ้อน อาจารย์จะไม่ลง detail ค่อนข้างเยอะนะครับนะเพราะว่ามันใช้เวลาอธิบายค่อนข้างนานนะครับว่าทำไมถึงต้องเปิดข้างนั้นข้างนี้อะไรยังไงนะครับแต่หลักการของการเล่น spread จะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวถ้าเป็นคอร์สเต็มเนี่ยอธิบายแน่นอนนะครับนะเพราะว่าคอร์สเต็มต้องให้ทุกคนเข้าใจถึงหลักการของมันว่าเออทำไมมันต้องเปิดอย่างนี้นะครับแต่ว่าอันเนี้ยเอาแค่ concept ก่อนว่าในการ stop loss ของคนเล่น 2 ข้างเนี่ยเขาไม่ได้ปิดนะครับเพราะว่าเขาถือว่าถ้าซีรีส์ไม่หมดอายุเขาสามารถจะแก้พอร์ตได้งั้น mindset ของเขาคือเขาก็เปิดข้างหนึ่งมา hedging ขวางไว้ก่อน เดี๋ยวถ้าไอ้ฝั่ง hedging กำไรเนี่ยปิดกำไรแล้วเดี๋ยวค่อยเอามาแก้พอร์ตฝั่งตรงนั้นคืนนะครับประมาณนี้นะครับงั้นก็แต่ว่าไอ้คนนี้มันพลาดไงมันพลาดตรงที่ว่าอะไรครับพอไอ้ระบบสั่ง short ไอ้นี่มันดันเล่น long สวนอีกอะนึกออกไหม คือแทนที่ระบบ short อะคือแทนที่ระบบ short แล้วคุณจะ hold short ค้างไว้นึกออกไหมเนี่ยตรงนี้คุณค้างไว้งี้นะแล้วระบบมัน short นะแล้วคุณ hold short ค้างไว้เรื่อยๆนะครับแล้วคุณเก็บเกี่ยวฝั่ง short ไว้ก็พอนะครับเดี๋ยวพอระบบจะตีกลับเป็นฝั่ง long แล้วคุณปิด short ทั้งหมด take กำไรนะครับแล้วคุณ hold long ก็ยังได้ แต่ไอคนนี้ไม่ใช่ไงไอคนนี้มันดื้อไง พอมันดื้อปุ๊บพอระบบสั่ง short มึง long อีกแล้วผิดอีกอะนะครับมันเป็นการสะสมความผิดพลาดเข้าไปเรื่อยๆนะครับนะคราวนี้ก็จะเหนื่อยหน่อยนะครับเนี่ยก็จะเหนื่อยเลยอันนี้ก็จะแก้พอร์ตซับซ้อนเลยนะครับแต่มันพยายามช่วยเราครับมันช่วยเรายังไงดูให้ดีนะครับ <laughs> ขนาดมันพยายามจะช่วยขนาดคุณเล่นแบบพลาดนะมันพยายามจะช่วยคุณในการแก้พอร์ตให้คุณอย่างน้อยคุณได้ตังค์มาในวันนั้นนะ300กว่าบาทจริงๆคุณได้ตังค์ประมาณ 3,000 กว่าบาทนะคุณได้ตังค์ประมาณ 3,900 แต่ว่าคุณโดนค่าคอมค่า slippage มหาโหดนะครับก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็สุดท้ายเหมาลงโจ้งก็เหลือแค่ 300 กว่าบาทนี่ดูแล้วกันว่าขนาดเล่นพลาดแล้วเนี่ยไอ้ V-Machine เนี่ยก็ยังพยายามเจ้านายครับเจ้านายเล่นอย่างนี้ผมก็พยายามจะช่วยเจ้านายแบบแก้พอร์ตอย่างนี้แล้วนะครับยังอย่าลืมนะครับเนี่ย V-Machine มันเป็นเครื่องมือในการช่วยเจ้านายแก้พอร์ตนะแต่เจ้านายก็อย่าดื้อมาก เจ้านายดื้อมากเนี่ยมันก็เหนื่อยนะครับระบบมันก็เหนื่อยแทนที่จะไหลเก็บกำไรฝั่ง short long สวนอีกแล้วนะครับประมาณนี้นะครับงั้นก็จะเหนื่อยนิดหนึ่งงั้นคนเล่นสวนมือนะครับที่ผ่านมาเนี่ย เจ็บหนักหน่อยตอนนี้นะครับแต่เราดูครับว่าแต่ถ้าตลาดเป็น sideway นะถ้าตลาดเป็น sideway ออกข้างเนี่ยก็มีโอกาสจะแก้พอร์ตหรือแก้เกมคืนได้นะครับนะแต่ก็ เหนื่อยเหมือนกันเพราะว่าต้องรอให้ ระบบมือเกิดดอดาวครับเช่นถ้าระบบมือเกิดดอดาวสัก5จุดหรือระบบมือผิดเนี่ยไอระบบเนี้ยอาจจะพอเริ่มมีหวังบ้างนะครับแต่ว่าตอนนี้ระบบมือมันดัน outperform นะครับมันก็เลยต้อง น้ำตาเช็ดหัวเข่าอยู่สำหรับคนที่เล่นสวนมืออยู่นะตอนนี้นะครับนะโอเคก็คิดว่านะครับสิ่งที่เกิดขึ้นมาทั้งหมดนะครับที่ผมอธิบายนะครับนะ คนที่เล่นตามที่คุณเห็นที่ผมพูดเมื่อกี้นะครับเขากดปุ่มกันแค่3ปุ่ม4ปุ่มเองนะผมอนุญาตให้เขากดแค่3ปุ่ม4ปุ่มเองนะครับคนที่เล่นตาม Fibo เนี่ยอยาก long กด long อยาก short กด short ถึงกำไร 5 จุดกด take ถึงอีก 5 จุดกด take แค่นั้นเองเขาเล่นอยู่แค่3ปุ่มเนี่ยนะครับได้ตังค์แหละนะครับส่วนอีกคนเล่นตามระบบมือก็เล่น3ปุ่มเหมือนกันครับระบบมือสั่ง long กด long ระบบมือสั่ง short กด short ถึงเป้าหมายกด take profit แค่นั้นเองครับเล่น3ปุ่มเห็นไหมครับว่าโอ้โหแก้พอร์ตบานเลยกดปุ๊บปุ๊บปุ๊บปิดข้างนู้นเปิดข้างนี้ปุ๊บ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 นะครับนะโอ้ตังค์อีกแล้วนะครับแต่คนเล่นสวนระบบมืออาจารย์อนุญาตให้กดปุ่ม spread เพิ่มอีก1ปุ่ม เพื่อเป็นการออกจากเกมก่อนนะครับนั้นถ้าไม่กด spread เนี่ยตายครับลงมาขนาดนี้ตายครับรับรองว่าคุณเล่นสวนมือยังไงก็อ้วกครับนะงั้นอนุญาตให้กดตรงนี้สำหรับคนเล่นสวนมือนะครับงั้นก็หลักๆก็มีแค่3ปุ่ม4ปุ่มนี่เองนะครับก็สามารถทำกำไรไม่อย่างได้อย่างไม่ยากเย็นนักนะครับส่วนใครสนใจใช้ V-Machine นะครับเดี๋ยวมามีคอร์สเต็มแล้วมี demo ให้คุณได้ลองเล่นนะครับมีความสนุกเพื่อให้ชำนาญมากขึ้นนะครับก็เปิดพอร์ตเข้ามาได้เลยนะตรงนี้นะครับเดี๋ยวตามท้ายคลิปมีเปิดพอร์ตนะครับตามสมัครกันมาได้เลยครับผมขอบคุณครับ กำลังเรียนสนุกกันอยู่เลยใช่ไหมครับทุกคน อาจารย์ขอบอกว่าเนื้อหาที่คุณกำลังเรียนอยู่นี้นั้นนะครับเป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งในอีกหลายๆเนื้อหาครับที่อาจารย์จะมาทยอยอัปเดตให้ทุกคนได้เรียนเรื่อยๆ ทั้งหมดนี้ฟรีครับเพียงแค่เปิดพอร์ตผ่านการแนะนำของอาจารย์จิมง่ายๆแค่นั้นเองครับนอกจากเนื้อหาการเรียนแล้วนะครับยังมี service ต่างๆให้ใช้งานฟรีอีกมากมายครับเช่นพวก alert message ต่างๆครับคอยเตือนภัยเวลาที่ตลาดดีหรือว่าตลาดแย่นะครับทั้งหมดนี้ก็ฟรีอีกเช่นกันครับมาเรียนรู้ไปพร้อมกันแบบยาวๆต่อเนื่องได้เลยครับอยากเรียนต่อใช่ไหมครับเพียงแค่สแกน QR Code ตรงนี้ครับหรือพิมพ์คำว่า www.openaccount.trade ไม่ยากเกินไปใช่ไหมครับอ้าวเข้าไปเรียนต่อได้แล้วครับผมพบกันนะครับสวัสดีครับ